กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่อง Changgrean channel นั่นเองวันนี้ผมก็จะมา กินน้ำลายแป๊บหนึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่น normal elevator กันอีกแล้วนะครับหลังจากที่เราไม่ได้เล่นมาหนึ่งปี เกือบจะหนึ่งปีแล้วไม่เชิงหนึ่งปีหรอกโอเคเราไปเล่นกันเลยดีกว่าไม่เสียเวลาเนาะ อืม โอเคตอนนี้ map อะไรเดี๋ยว map กระจักกระจักกันอะไร <laughs> map กระจักกระจักวะมัน map เต้นเต้นเต้นท่าประหลาดประหลกประหลักประหลก โอ้โหผมไม่เป็นเต้นหรอกครับผมไม่ใช่กระเทยนะ ผมเป็นแบบ ผู้ชายแท้ๆเลยไม่ใช่กระเทย ถึงเสียงจะเป็นเด็กอนุบาลแต่ผมอยู่ป สี่ แล้วเข้าใจไหม ฮะ เสียงผมไม่ยอมแตกหนุ่มสักทีเออ ต่อไป map อะไรกันเนาะ I have Robux I have no day อะไรกันพูดอะไรเนี่ย เนาะ ต่อไปอะไรเนี่ย อะไรวะ เบแม็กหรือเปล่า เบแม็กแน่นอนเลยหัวแบบเนี้ย แล้วจะส่งไลน์มาอะไรอีก แล้วก็แหลกอะไรอีกคนแหลกเลยคนแหลกเลยคนแหลกเลย เอาเบแม็กจริงด้วย โอ้โหขนาดเดามั่วนะเนี่ย เบแม็กจริงด้วยนะ โอเคต่อไปจะเป็นด่านอะไรเอ่ย เอามาดูกันนะ ทำไมมันหัวยาวแบบนี้เนี่ย ทำไมมันหัวยาวจังอะ ช่างมันเถอะ บางทีพี่เบเบกกล้ามโต สูงด้วยช้างเตี้ยมากเลย โอ้โหต่อไป สวัสดีครับคุณนกผมมาเล่นกับคุณแล้วไปครับคุณนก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 ไปละ อันตรายเนาะ อย่าให้นุกมันหลอกล่อคุณนุกมันอันตราย นั่นไง น่ะไม่งั้นเราจะเป็นแบบเนี้ยหนีไม่ทัน ตกไปลงโต้นั่นน่ะ เราต้องไปที่ที่ปลอดภัยนั่นคือตรงนี้ ปลอดภัยแน่นอน นี่ เห็นไหมช้างรอดช้างกระลิบเรียนชแนลรอดอยู่แล้ว โอ้โหระดับเรียนแบบเนี้ย ไม่ไม่รอดก็แปลกแล้ว โอเคเอาเอาเออเมื่อกี้มันแหลกนิดนึงนะครับโอเค ต่อไป ที่ลิฟอะไรโน่นลิฟอะไรโน่นเราก็ไปดูกันเลย ก็น่าจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ Oh my god I so excited about the painting that ผีเหรอ มันมันเหลืองมันนะ ผีเหลือง ผีเหลืองทุกคนผีเหลืองระวังด้วย เอ้าเขาบอกว่าลิฟต์พังแล้ว Elevator was broke เหรอ ไม่รู้มันพังยังไงนะอู้นั่นไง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 นั่นตัวหาอะไรวะเนี่ย อุ้ย โอเคต่อไป เล่นต่อไป ตู้ต่อไปไม่ท้อถอย เอาสวัสดีครับพี่กามโต พี่กามโตมาทำอะไรครับพี่ช็อกโกแลตต้าไอพี่ช็อกโกแลตต้า โอ้ ไปด่านอะไรเนี่ยอ๋อด่านลื่นที่นี่เอง แต่ด่านนี้ไม่มีอะไรเอฟเฟกต์ต่อช้างหรอกไปเลย แต่ด่านนี้จะทำช้างเป็นสีม่วงอ้า ทุกคนบีวีว่า ฉันง่วงอยู่แล้วฉันไม่เป็นไร ไปอีกไปอีกไปอีก ไปอีก แล้ว ปั๊มปั๊ม ปัง โอเคต่อไปเราก็ลงท่อไปก่อนนะครับน่าจะมีเสียงรบกวนโคตรเยอะเลยเดี๋ยวเลยมันจะรบกวนเลยมาแล้วก็ที่รักที่รักกูนั่นแหละแล้ว คุยอะไรกันแถวนี้เดี๋ยวที่รักที่รักกู โอเคต่อไปได้อะไร มาดูกัน นะ โอ้ คลิปนี้สั้นนิดเดียวเพราะว่าโอ้ไม่อยากทำยาว โอเคต่อไปต่อไปอะไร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  อะไรเอ่ยโกไก่กิงกงกังเกง วูปาร์ตี้แสนสุขแสนเศร้า Happy Halloween แต่มันยังไม่ถึงวันฮาโลวีนนะสิ วันที่สามสิบนู่น เย้ Happy Halloween แต่มันยังไม่ถึงฮาโลวีน เย้สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้พอแล้วครับ ก็ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด sub กด sub กันเยอะๆเลย แล้วก็กดไลค์ด้วย แล้วก็กดแชร์ด้วย กดอะไร กดให้หมด กดกระดิ่งด้วย กด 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 กดให้หมดเลยอ่ะ เออ จะไปกด dislike ก็พอ นี่แหละช้างก็ดีใจแล้ว บ๊ายบาย